ค่ะคุณลูกค้ามีอะไรคะ
ครับผมโทรจากห้อง VIP นะครับ แก้วน้ำในห้องน่ะไม่ทราบว่าคุณต้มฆ่าเชื้อกี่องศาและใช้เวลาเท่าไหร่ครับ
ค่ะคุณลูกค้า
และผ้าปูที่นอนบนเตียงได้ฆ่าเชื้อด้วยไหมครับคุณใช้บริการบริษัทไหนแล้วครับ
คือว่า ค่ะ
<coughs> ทำความสะอาดหลังหัวเตียงได้ห่วยมากนะครับ
โอ้ย เฮ้ย ฮะ เฮ้ย
แน่ใจเลยว่าโรงแรมนี้ระดับ5ดาวเนี่ยห้องน้ำเนี่ยแม่บ้านล้างบ่อยแค่ไหนครับ ผ้าเช็ดตัวมีฝุ่นจับด้วย
ค่ะ
เช็คท่อระบายน้ำครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ครับ
ค่ะคุณลูกค้า
ผมเห็นคราบน้ำกระด้างบนอ่างอาบน้ำด้วยนะครับผมต้องการคำอธิบาย อันนี้ ชัดเลยว่ามีคนใช้ชักโครกพวกคุณล้างห้องน้ำกันยังไงครับเนี่ย
<laughs> ค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเราขอแจ้งพนักงานทำความสะอาดก่อนและจะติดต่อคุณลูกค้าอีกทีนึงก็แล้วกันนะคะ เฮ้ย